ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บน ดอยสอยมาลัยแล้วนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงกว่านะครับ อากาศดีมากนะครับข้างบนนี้ อุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบองศานะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมที่มาพิชิต ดอยสอยมาลัยนะครับซึ่งเป็นความฝันที่
มีใครคนนั้น
ฝันไว้หลายปีแล้วครับ
เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลไป
ฝันไว้นานมากแล้วว่าผมจะต้องมาพิชิตให้ได้
จากใจ
ระหว่างระหว่างเดินทาง
เพราะใจเธอทำให้เศร้า
ก็เจอนะครับลำธารเล็กๆนะครับ
บอกความจริง
ลำธารเล็กๆนี่น้ำ
ฝากไป
เป็นน้ำใสมากนะครับ
ของใจ ใครคนหนึ่ง
โอ้โห
คอยคะนึงรำ
เย็นมากครับ อุณหภูมิยี่สิบองศานะครับส่วนน้ำนี่โอ้โห
หากไปดีมีรัก
ล้างหน้าก่อนครับ
รักจงมั่นคงแน่นอน
สุดยอดมากครับผมวันนี้
หากคลายคลอนจากลา
วันนี้เดินทางแบบชิลมากครับผมใจเย็นครับ
น้ำตาเธอคงล้นเอ่อ
ไม่ได้รีบร้อน
บอกความจริง
เอาปลอดภัยนะครับ
เถิดนาฉัน
มากครับผมสุดยอด
มาเอาใจ
สวัสดีครับมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
เพียง คอยพบ
เมื่อคืนเมื่อคืนนอน เมื่อคืนนอนที่ไหนครับเนี่ย
นอนข้างบนครับ
ดอยสอยดาว
เย็นไหมหนาวไหม
หนาวอยู่ครับเย็นอากาศได้เลย
เจอเจอคอกวัวที่วัวเยอะๆเป็นสันอันเนี้ย
หากวันนี
เอ่อผมไปนอนทาง้ฝั่งซ้าย
เขาคงทำ
อ๋อฝั่งซ้าย
ตรงนั้นจะมีลานโล่งๆเยอะพี่
เธอผิด หวัง
อ๋อครับ
หากวันนั้น
มีคนเยอะไหมข้างบนหรือไม่ค่อยมี
ตอนนี้ไม่มีแล้วพี่
ไม่มีแล้วครับตอนนี้
ฉันยังมี
ไม่มีเลยเหรอ
เราเขียนเส้นเดียวอยู่ปลาย
ชี วิต
เส้นเดียว
ทาง
อยู่
ปลายทางเลยครับ
กลางวันนี่ร้อนมากใช่ไหม
จะดูแลปลอบใจ
กลางวันร้อนมากมีช้างมาก็โอเคพี่
โอเคครับผม
ครับผม
ให้เธอลืมความหลัง
ครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับผม
ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง
นี่เป็นจุดที่
จดจำคำคำนี
ที่หินนะครับผมว่าหินนะ จุดเนี้ย้
ฉันมีคำเดียวที่บอก
หินเลย เพราะว่ามีแต่หินล้วนๆเลยตรงนี้
ออกจากใจ ฝากกายมีคลายดวงใจให้วัน
มีแต่หินนะครับเนี่ย
จะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น
ผมจะ
คอยนับ
ลงไปดูทางก่อนนะเพราะว่า
กลับ
เราต้องดูทางก่อนว่าเราจะไป เส้นไหนลายไหนยังดี นะครับ นี่ครับ หินล้วนๆนะครับเนี่ยนี่ไม่ใช่หินล้วนๆนะครับเนี่ย ก็คล้ายๆเขากระโจมนะ คล้ายๆเขากระโจมจะเป็นหิน หินแล้วก็ชันนะ ชันไปนู่น นู่นไงไกลๆนู่นน่ะ เมื่อกี้ผมมาตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับมันจะชันนะถ้าเรามองลงอ่ะมันจะชันมากมันจะเป็นหินแบบ มีแต่หินเลย หินแล้วก้อนหินใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง
ลุยเดี่ยวนะครับวันนี้กับ Revo Rocco กับ KLX หนึ่งร้อยสี่สิบ จี
หากวันนั้นฉันยังมี
ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะ น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มเห็นเห็นลานเห็นอะไรแล้ว
จะดูแล
นี่ครับสุดยอดมากครับผม
ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง
วิวสุดยอดมากครับบรรยากาศข้างบนนะครับเย็นสบายนะครับ
ใจฉันยังรอเธอ
อุณหภูมิยี่สิบองศานะครับใน ในเวลาสิบโมงยี่สิบนาทีตอนนี้ผมใช้เวลาเดินทางมา
ไม่
สองชั่วโมงนะครับแปดกิโลนะครับแปดกิโลใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงนะครับคิดดูนะครับว่า
จดจำคำ คำ
ทางนี่จะเอาลงโหดขนาดไหนนะครับ
ที่บอก
ระยะทางแปดกิโลใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงนะครับ กับรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
ให้วัน
ขับเคลื่อนสองล้อนี่ ก็อย่ามาดีกว่าครับผมอาจจะพังได้นะครับ โอ้โหวิวนี่สุดยอดมากครับผม โอ้โหดูครับ เคยดูแต่ในคลิป YouTube นะครับวันนี้มาจริงครับผม วันนี้จะเอาให้ วันนี้ผมจะหาที่เอารถลงก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะเอามอไซค์ไปดู ผมจะหาที่ที่กางเต็นท์นะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเข้าไปดูทีหลังก็ได้ตรงนี้ ไม่ไกลนะ เราจะเราจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเคยเห็นแต่ในรีวิวครับวันนี้ มาเห็นกับตาครับ มาเห็นกับตาแล้วจะได้รู้ว่ามันสุดยอดแค่ไหนนะครับ โอ้โหผมบอกว่ามัน มันอลังมากครับมันอลังการจริงๆ คือแบบว่า ไอ้ที่เราไปเขากระโจมอะไรนี่มันเทียบไม่ได้นะครับมันเทียบกันไม่ได้นะครับผม หนึ่งในร้อยเลยครับ เขากระโจมให้หนึ่งคะแนนนะครับผมบอกเลยหนึ่งคะแนนนะที่นี่ผมให้เต็มร้อยนะครับคะแนนเต็มร้อยนะครับ เรื่องวิววิวทิวทัศน์นะครับ ไม่ใช่ป่าไม้นะเพราะว่าที่นี่เป็น ดอยหัวบดหรือดอยหัวโล้นก็ได้ <laughs> มันเป็นมันชื่อว่าดอยสอยดาวนะ ดอยสอยดาว เนี่ยวิวนี่ผมบอกว่าสุดยอดนะครับนี่ครับตอนนี้ตอนนี้พระอาทิตย์นี่ แดดเขาเรียกแดดมันหายไปจาง
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
สุดยอดมากครับ
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
คือแบบผมจะขี่ชมวิวเรื่อยๆนะครับ
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป
ขี่ชมวิวเรื่อยๆผมคิดว่าผมน่าจะไป โอ้กางเต็นท์บนนู้นอะ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไป
สูงหรือว่าที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งตรงแถวนี้แหละ
ถึง
ก็หาที่เอารถลงนะครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
คือบรรยากาศมันสุดยอดมากนะครับ สุดยอดจริงๆ
บนนภา
คือแนะนำว่าใครที่ใช้ออฟโรดหรือว่าใช้แนว touring แนว
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
adventure นี่ มาได้สบายครับ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ย้ำนะครับว่ามาได้สบายครับผม
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่
มีอ่าอะไรนะ มีฝีมือมี เอ่อ
นวลเงา
skill ผมคิดว่าสบายๆครับใช้ได้เลย มีที่นี่แหละ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
สุดยอดมากๆครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่บน
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน
ดอยสอยมาลัยแล้วนะครับ
วอนให้ใจน้องไม่มีใคร
ขณะนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงกว่านะครับ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
อากาศดีมากนะครับข้างบนนี้ อุณหภูมิก็อยู่ที่ยี่สิบองศานะครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะ ยี่สิบเก้าธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมที่มาพิชิต ดอยสอยมาลัยนะครับซึ่งเป็นความฝันที่ ฝันไว้หลายปีแล้วครับ ฝันไว้นานมากแล้วว่าผมจะต้องมาพิชิตให้ได้ นะครับอย่างเช่นเขากระโจมเนี่ยผมก็ทำความฝันไปแล้วหลายรอบแล้ว แล้วก็โจมที่หนึ่งนะครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
แล้วก็ที่นี่ครับดอยสอยมาลัยครับ
บนนภา
ที่ทุกคนได้ยินชื่อแล้วจะรู้ว่ามัน
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
มันฮาลือโหด มันสุดอลังการมันสุดสุดติ่งก็ว่าได้นะครับ
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
นี่ขนาดว่าเป็นหน้าหน้าแล้งนะครับ ถ้าหน้าฝนนี่
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
หน้าฝนนี่บอกเลยว่าไม่กล้ามาแน่นอนครับผม หน้าฝนนี่เป็นรถแนวที่แบบ แนวแต่งนะครับ แต่งเต็มๆนะครับ แต่งเต็มเลย
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
ก็
บนนภา
บรรยากาศดีมากครับผม วิวนี่
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
หลักล้านแล้วก็หลายล้านเลยแหละ
ถึง
สุดยอดมากๆนะครับผม ซึ่ง
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
เคยเห็นแต่ในรีวิวใน YouTube ในอะไรต่างๆนะครับ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่
วันนี้ผมก็ ยอมที่จะมา สัมผัสเองกับมือนะครับ ดู ดูหินก้อนนี้นะครับ หินก้อนนี้มันแตกออกจากกันนี่เป็น
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
เหมือนมีรอยใครเอามีดมาผ่าตรงนี้เลยนะ เนี่ย
ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
ดูครับ หินนี่เหมือน เหมือนมีรอยเอามีดมาผ่านะครับเหมือนเอ่ออะไรอะ
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร
สายฟ้าฟาดแล้วก็ผ่ากลางหินก้อนหินก้อนใหญ่นี้นะครับ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ผ่าขาดออกไปเลย สุดยอดมากๆนะครับผม ที่นี่ถึงแม้จะเป็น ดอยที่แบบ ต้นไม้ไม่เยอะนะ เป็นเป็นดอย หัวโล้นก็ไม่เชิงนะ จะเป็นป่าอยู่ข้างล่างครับ ส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเตียนแล้วเพราะว่าคล้ายๆชาวบ้านเขาเอาวัว ควายมาเลี้ยงนะ สุดยอดมากๆครับ โอ้โห นู่นครับ นู่นเป็นทางที่ผมขึ้นมานะครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
ขึ้นมาไม่รู้ผมไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
บนนภา
ระยะทาง
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
แปดเก้ากิโลนะครับจาก
ถึง
จากถนนขึ้นมานะ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ผมใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงเต็มๆนะครับสองชั่วโมงเต็มๆนะครับที่ขึ้นมาถึงนี่ได้นะครับ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
นี่ยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะครับ จุดสุดยอดผมคิดว่าน่าจะเป็นจุดนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมคิดว่าตรงจุดนั้นแหละสูงๆนู่น แต่จุดนี้ก็ถือว่าวิวใช้ได้แล้วครับ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
ตรงนี้สามารถ กางเต็นท์ได้เลยเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้จะกางเต็นท์ได้ดีเลยเพราะว่า
ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
เพราะว่ามันมี มันมีก้อนหินก้อนใหญ่เนี่ยบังลมด้วย ผมผมอาจจะเอารถ
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใคร
รถบังลมตรงนั้นอีกจุดหนึ่ง รถถอยบังลมแล้วก็กางเต็นท์ตรงนี้นะ
วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ผมคิดไว้นะ ตรงนู้นผมคิดว่ามันมันไม่ค่อยเหมาะที่จะกางเต็นท์เท่าไหร่ ผมคิดว่าตรงนี้แหละ จะเป็นจุดที่กางเต็นท์ได้เหมาะที่สุดแล้ว โอเค นี่เป็นวิว เดี๋ยวให้ชมวิวบรรยากาศ ที่ดอยสอยมาลัยนะครับ ที่ผมเอารถลงนะครับเมื่อกี้ เอารถลงเรียบร้อยแล้ว นะครับวิวบรรยากาศครับ อุทยานชาติ ดอยสอยมาลัย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นนะครับ จังหวัดตากนะครับ สุดยอดมากๆนะครับเป็น ผมว่าเป็นจุดที่คนขับเอนดูโรหรือขับ รถขับเคลื่อนสี่ล้อที่ ที่อยากมาพิชิตนะครับผมมาพิชิตให้ได้นะครับในชีวิต ในครั้งหนึ่งของเรานะครับ ผมก็จะไม่พลาดแน่นอนครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเอารถลง เอาขึ้นก็เหมือนกันครับแค่วิ่งขึ้นไปแล้วก็จอดแล้วก็มัดเทนั่นเองครับผมไม่มีอะไร ไม่ยากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวชมคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปของอ่า อ่า Enduro ของ เค แอล เอ็กซ์ เลยนะครับ